คนนี้มีกรรมกับบ้านเมืองเยอะในอดีต ไม่ใช่พูดเนาะ โยมรู้จักพระร่วงไหม
พระร่วงเคยได้ยินนะคะแต่ว่ายังไม่เคยไปกราบ
พระร่วงวาจาท่านศักดิ์สิทธิ์ โยมอ่ะเป็นคนที่มีกรรมกับประเทศไทยเยอะมาก ไม่ทราบว่าโยมทำอาอาชีพส่งเข้าส่งออกหรือเปล่า
ใช่ค่ะเป็นข้าราชการอยู่นะคะเกี่ยวกับนำเข้าส่งออก
ค่ะ เหมือนเดิม โยมรู้จักแผ่นดินไทยประวัติศาสตร์แผ่นดินไทยเรื่องพระร่วงไหม พระร่วงที่วาจาสิทธิ์อ่ะ
อ๋อเคยได้ยินนะคะ
โยมอ่ะเป็นขอม โยมไม่ชอบคนดำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โยมเคยดำมาก่อน ดำปิดเลยอ่ะ แล้วก็มีเวทมนต์อะไรบางอย่าง พระร่วงท่านจะวาจาสิทธิ์วาจาสิทธิ์ยังไงท่านบอกว่า น้ำที่จะเอาไปส่งเขาเนี่ย มันจะต้องใส่ตุ่มใส่ไห ใส่อะไรไปแล้วมันกระทบกันแล้วแตก ท่านให้ชาวบ้านสานตะกร้า สานตะกร้าตาทีๆ แล้วเอาชันยา เอาชันยาพอชันยาตากแดดเสร็จแล้วก็ใส่น้ำส่งไปได้ โยมเป็นคนทำลาย โยมเป็นคนทำลายเกวียนที่เขาลากน้ำไปทุกเกวียนเลย ทำให้ปัญหาของบ้านเมืองในช่วงนั้นเนี่ย วิกฤต แล้วเวลาตอนนี้โยมส่งเข้าส่งออกพูดกับใครก็ไม่รู้เรื่อง
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
โยมต้อง โยมต้องหา หาฉลอมเนอะให้ใครสาร ให้ใครสาร สารตะกร้ามา สารตะกร้าสารฉลอมมาถามว่าคนนี้มีกรรมเพราะอะไรคนนี้มีกรรมจะกลั่นแกล้งเพื่อเพื่อให้ขอมเนี่ยยกมาตีไทยให้หมด พอเกวียนไปถึงตรงนี้เนี่ยจะดัก จะดักให้เกวียนหัก จะดักให้เกวียนหักดักให้เกวียนหักน้ำจะได้ไม่ต้องไปถึงเมืองนู้น ไม่ไม่ใช่เห็นอย่างนี้นะ แต่มันนานมากแล้วก็โยมก็ใช้กรรมนานมากแล้วมาเกิดใหม่เนี่ย
อืม
พอมาเกิดใหม่โยมก็ต้องทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งเข้าส่งออกจากกรรมที่โยมเคยขัดฝาง เกวียนเนี่ย
อืม
สมมติว่าเกวียนเดินเนี่ยเกวียนกำลังลากไปเนี่ยมันไปเจอบ่อพางอยู่ข้างหน้า
อืม
พอเกวียนหักลงไป เกวียนนี้นี่นะ ไอ้ไอ้บ่อนี้นะรับน้ำหนัก วัวควายได้
อืม
วัวควายเดินผ่านได้แต่เกวียนเนี่ยมันมีน้ำหนัก ของน้ำอ่ะ อยู่บนเกวียนด้วย พอถึงพอถึงตรงหลุมที่โยมขุดไว้อ่ะ
อืม
เกวียนหักลงไปเลย
อืม
พอโยมทำส่งเข้าส่งออกโยมมีปัญหาทุกเที่ยว โยมอธิษฐาน ถ้าเกิดโยมเคยมีกรรมกับแผ่นดินไทยจะด้วย จะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ ขอให้พระแม่ธรณีเป็นพยานว่าโยมขออโหสิกรรม
เก้า
นี่มันส่งผลมาตามกระดูกโยมนะ
อืม
ตั้งแต่ก้านสมองลงไปยันปลายเท้าเนี่ย มันเหมือนกับกรอบไปทั้งตัว
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะถามอะไรอีกไหม
คืออยากจะทราบว่าทุกวันนี้ที่ได้เข้าปฏิบัติธรรมมาบ้างพอสมควรแต่ไม่ทราบว่าเดินถูกทางหรือเปล่าอยากจะให้ถูกทางแล้วก็เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาอีกนะคะ
ถูกทางทุกที่อาจจะไปปฏิบัติที่ไหนก็ได้ แต่อย่าไปล่วงเกินเจ้าสำนัก
อืม ค่ะ
นี่เพิ่งล่วงเกินมาสองวันเอง
ต้องเกิน
พระปราโมทย์
อ๋อหลวงพ่อปราโมทย์
ไม่ใช่เรื่องของเรา
อืม
คนพูดเยอะ คนในประเทศไทยพูดเยอะ
อืม
พูดบอกว่า อาศัยศาสนาทำให้ศาสนามัวหมอง ใครที่พูดครอบครัววิบัติ
อืม
ขึ้นคำว่าศาสนาไม่ได้ ศาสนาไม่ได้มัวหมอง แต่คนน่ะ มันตกต่ำ
อืม แล้วต้องแก้ยังไงเจ้าค่ะ
เวลาเห็นอะไรอย่าไปอย่าไปคิดแทน เห็นข่าวเห็นอะไรก็แล้วแต่มองให้เป็น
อืม
กลางไว้ว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม
อืม
โยมมีดีอยู่อย่างหนึ่งนะ ชีวิตโยมอะมีดีอยู่อย่างหนึ่ง โยมมีสัจจะ
อืม
มีความตั้งใจดี แต่วิบากกรรมที่โยมทำไว้อะมันแรง
อืม
มันแรง มันแรงมากๆอะโยมนึกดูสิว่าคนที่เขาลากน้ำไปประมาณสัก ร้อยกิโลอะ
อืม
ลากน้ำไปร้อยกิโล แล้วมันจะถึงกับที่เขารับสวยกันแล้ว แล้วมันลงหลุมหมดอะ
อืม
มันทรมานไหม ถามว่าที่ที่ร่างกายโยมกระดูกเป็นเหมือนกระดูกผุทั้งทั้งตัวเนี่ย
อืม
เพราะอะไร
ค่ะ
เพราะว่าพอเกวียนมันลงไปเนี่ย เกวียนมันก็ล้างม้า ล้าง
อืม
วัวควายลงไปในหลุมด้วย มันถึงว่าปวดไปทั้งตัว
อ๋อ
ฟังแล้วโล่งไหม
โล่งค่ะเราจะได้แก้แก้ไขแล้วก็เดินให้ถูกทาง
ปฏิบัติธรรมนะ
นะ
ในขณะปฏิบัติอย่าไปคิดเรื่องอะไร
อืม
คิดแต่เรื่องร่างกายเราในอาการสามสิบสองของเรา เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว พิจารณากายในกาย ถ้าโยมเอาใจออกไปข้างนอก ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์อะ เวลาที่นั่งหลับตามจะคิดเรื่องแต่เรื่องทุกข์ ถ้าผัวไปมีเมียน้อยก็คิดถึงเรื่องผัว แล้วผัวก็จะพอถอนสมาธิมาก็จะไม่ผ่าน เขาส่วนมากนั่งเขานั่งอะนั่งตอนที่นั่งเนี่ยสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม กายใครกายเราเวทนาใครไว้เวทนาเราจิตใครจิตเราธรรมองค์ธรรมจะเกิดขึ้นเมื่อเรามีปัญญาเรียกว่าธรรม
ของแม่
นี้นั่งนั่งแล้วเนี่ย จิตของมนุษย์เนี่ยมันจะไปคิดแต่เรื่องทุกข์มันไปย้ำแต่เรื่องทุกข์ พอย้ำแต่เรื่องทุกข์พอถอนสมาธิมามาอยู่กับสังคมรอบนอกเนี่ยโกรธเก่งโมโหง่ายโลภ โยมนั่งแล้วโยมยังไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ โยมต้องเปลี่ยนสัญชาติใหม่ ถ้าข้าพเจ้าเคยเกิดเป็นคนชาติใดก็แล้วแต่ตอนนี้เกิดมาเป็นคนไทยสัญชาติไทย นับถือพระพุทธศาสนา ขอจิตดวงเดิมที่เคยเกิดมาเคยเป็นมนุษย์มาจิตดวงใดที่ตกหล่นเป็นกรรมขอให้จิตเหล่านั้นจงจงหลุดพ้น